สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมอลำทำเกษตรมาอีกแล้วจ้ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมแปลงเกษตรผสมผสาน แปลงนี้เป็นของอาจารย์สุนทรคูณสว่างจากพิกัดอยู่บ้านฝางเทิงตำบลฝางคำอำเภอสิรินธรเป็นเกษตรกรวัยเกษียณที่ผันตัวเองเข้ามาทำการเกษตรอย่างมีความสุขอยู่กับลูกกับหลานอยู่กับธรรมชาติเดี๋ยวมาเบิ่งแนวคิดและวิธีการดำเนินการปลูกไม้แบบผสมผสานกับอาจารย์สุนทรพร้อมๆกันจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงนะจ้า
ชื่อพ่อสุนทร คูณสว่างครับ อยู่บ้านฝางเทิง ตำบลฝางคำ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลครับ
อันพ่อปลูกเป็นไม้ป่าเนาะจ้ะ
ครับ
พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งไม้ป่าค่ะพี่น้อง ปลูกทั้งเบิดนี่ ประมาณจักไร่พ่อ
ประมาณ5 ไร่กว่า 5 ไร่ครึ่งครับ
5 ไร่ครึ่ง ปลูกต้นหยังแน่ค่ะพ่อ
มีไม้พะยูง ไม้ประดู่ ไม้ยางนา แล้วก็ไม้สักครับ
หลายสายพันธุ์เนาะจ้ะ
แล้วก็ แถมด้วย ไผ่ ซางมนสับไปเป็นระยะ
ปลูกหลายๆอย่าง
ปลูกหลายๆอย่าง
ปลูกหลากหลาย พ่อคือจังไดพ่อคือเอาพื้นที่นามาปลูกไม้ป่าค่ะ
พอดี เห็น โครงการเพิ่นปลูกก็เลยคิดอยากปลูกนำเพิ่นเพราะว่า คิดว่ามันสิเป็น มรดกให้ลูกให้หลานเมื่อหน้านะครับแล้วก็ไม้มันก็เจริญเติบโตเรื่อยๆ ก็สิเฮ็ดให้มีมูลค่าเพิ่มขึ้นนั่นนะครับ
บอกง่ายๆว่าสร้างเงินบำนาญแม่นบ่คะสร้างเป็นบำนาญ
สร้างเงินบำนาญ แม้ว่าตัวเองอยู่ในวัยเกษียณแล้วแต่ก็คิดถึงลูกถึงหลานในอนาคต
พ่อเกษียณแล้วเนาะค่ะ60แล้วเนาะพ่อ
ครับครับเกษียณแล้วครับเป็น
เสียแต่ก็ยังปลูกต้นไม้ไว้ให้ลูกให้หลานเนาะพ่อเนาะ
ครับปลูกให้ลูกให้หลานนะครับ
ปลูกไว้เป็นมรดกให้ลูกให้หลาน เพราะว่าต้นไม้มันนับมื้อใหญ่มื้อหน้าแม่นบ่พ่อ
นับมื้อใหญ่มื้อหน้าครับแล้วก็ มันก็เพิ่ง3 ปีเดะนี่พอปลูกนี่ได้3 ปีบ่
3 ปีแม่นบ่คะ
ครับ
ปลูกแกมกันนำสมบ่พ่อหรือตัวใดมันตายเฮาก็ซ่อม
ปลูก ที่ต้นน้อยๆนี่คือว่าต้นไหนมันตายเราก็เอามาปลูกทดแทนมันก็สิเติบโตขึ้นทีหลัง
ซ่อมไปนำ
ครับ
บัดนี้ตัวในพื้นที่เฮาข้างล่างนี่จำเป็นบ่พอต้องตัดให้มันเกลี้ยงให้มันสะอาดจังซี่นะจ๊ะ
ก็ ตัดบ้างนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยพี่น้องเพื่อนบ้านเพิ่นมาตัดไปให้สัตว์เลี้ยงของเพิ่น
แล้วเราก็เลี้ยงงัวนำแม่นบ่พ่อ
แล้วบาดนี้ เราก็มีงัวแต่น้อยเราปล่อยงัวเข้าบ่ได้เพราะมันใหญ่แล้วงัวเข้าได้ แล้วก็เป็ดก็เข้ามากินหญ้ากินหยัง
พ่อเลี้ยงเป็ดนำบ่คะ
ครับมีเป็ด
เป็ดหยังพ่อ
มีเป็ดอีเหลียงกับห่าน แต่ก่อนนี่มีเป็ดเป็นร้อยตัวบาดนี้ ก็เนื่องจากอยากจะลดค่าใช้จ่ายก็เลย
ยังอยู่แม่
ให้มันเหลืออยู่20ตัวครับ
โอ้ก็ปล่อยให้เพิ่นกินหญ้าจั่งซี้แม่นบ่คะ
ครับตอนเช้านี่บ่ได้ให้หัวอาหารเลยครับหัวอาหารให้แต่ยามมื้อแลงประมาณโลเดียวพอ แล้วก็ยามมื้อเช้าเพิ่นออกมาเพิ่นจะวิ่งมาหากินหญ้า แต่ว่าไข่เพิ่นก็ไข่บ่ลดเลย
โอ
มื้อ้ละ6 7หน่วย8หน่วยก็ได้ตามปกติ
โอ้เป็ดอีเหลียง
เป็ดอีเหลียงครับผมก็เพิ่งซื้อมาจาก
เป็ดอีเหลียง
ฟาร์มที่อยู่อำเภอพิบูลไร่ใต้
โอ
เพิ่งเลี้ยงได้บ่ทันถึงปีอยู่แต่ก็
้
สามารถ เก็บไข่ใส่ตู้ฟักไข่แล้วก็ขยายพันธุ์ได้เทื่อเพิ่นก็ลงน้ำลงน้ำธรรมชาติแล้วก็น้ำที่เรา
เรา
เตรียมไว้ให้เพิ่นเพิ่นก็เล่นเป็ดนี่ชอบเล่นน้ำครับ
โอ้เอาพ่อบัดนี้อัน เราปล่อยให้งัวมากิน หญ้าในนี่ กับเราปล่อยเป็ดปล่อยไก่ เข้ามานี่นั่นมันบ่ได้สร้างความเสียหายให้กับต้นไม้บ่คะพ่อ
บ่ได้สร้างครับเพราะว่าต้นไม้มันโตแล้วแล้วก็งัวก็แค่สองตัว
โอ้มันใหญ่แล้ว โอ้
มันก็มีแต่มันกินหญ้าให้หญ้ามัน
แล้วมันก็ขี้ใส่
ครับ กินหญ้าครับเฮ็ดให้หญ้าบ่ใหญ่บ่เราก็ลดต้นทุนการตัดหญ้านำ
ขี้ใส่เหี่ยวใส่ โอ้นี่ค่ะพี่น้อง มีทั้งเบิดหลายสายพันธุ์บ่ว่าจะเป็นหลายชนิดเนาะพ่อเนาะบ่ว่าจะเป็นทางด้านพะยูงยางนา ไม้หยังล่ะแหน่ไม้
ไม้สักก็มี
สักไม้ประดู่ไม้แดงไม้มะค่าโมง
ครับไม้มะค่าโมง
แล้วก็ปลูกอันไผ่
ไผ่สางมน
ไผ่ซางหม่นแนมเบิ่งคือจั่งมีไผ่อันนั้นนำบ่พ่อ ไผ่เฮ็ดบั้งข้าวหลามนั่นนะ
ไผ่ข้าวหลามกาบแดงก็อยู่ขอบสระ
ข้าวหลามกาบแดงก็มีจ้ะพี่น้องข้าวหลามกาบแดงก็มี
นะครับ แล้วก็ ไผ่ก็ ไผ่บงหวานก็มีครับ
ปลูกหลายๆสายพันธุ์เนาะพ่อเนาะ
ครับแล้วก็ เมื่อเรา เก็บกินเราก็สิได้มีกินหลายๆอย่างคือหมู่
โอ้อันพ่อบัดนี้พ่อได้ใส่เชื้อเห็ดลงไปอยู่บ่คะนี่ เกิดแล้วบ่เห็ดปีนี้
เห็ดระโงกอยู่ในนี้บ่ทันเกิดครับแต่ว่ามีเห็ดถ่านเห็ดถ่านนั่นเกิดอยู่ครับ
เกิดแล้ว
ครับเห็
บัดนี้พ่อเอามาใส่นั่นเป็นเชื้อเห็ดหยังคะ
นเกิด ถ่านไอ้ตอนที่ใส่นั่น เป็นเห็ดระโงกครับหรือว่าเห็ดไข่ห่าน
แต่ว่าบัดตอนเกิดเห็นเป็นเห็ดอันเห็ดดินเห็ดถ่าน
ครับ
เดี๋ยวจักหน่อยมันก็ขึ้นเห็ดเพาะเกิดแล้วบ่พ่อ
เห็ดเผาะก็มีอยู่ครับเพราะว่าดินแดนนี่แต่ก่อนนี่เห็ดเผาะธรรมชาติเยอะเลยครับ
อ๋อเป็นดินทรายเนาะพ่อเนาะ
มีทั้งเห็ดเผาะฝ้ายเห็ดเผาะหนัง
อ๋อแต่ก่อนเป็นที่นาเนาะพ่อเนาะ
ครับเป็นที่นา
สมากล้าตัดสินใจมาเอานามาเฮ็ดป่าไม้ก็ยังว่า มีหลายคนเขาเจ้าถามเลยว่าโอ้ยอาจารย์สุนทรมาสร้างกล้าเอา นามาปลูกกกไม้น้อคิดจั่งใดน้อว่า
ครับเพื่อนๆผมเขาก็ว่ามีตั้งแต่เขาถางป่าเฮ็ดนาเจ้า มา ไถนาเฮ็ดป่า เจ้าคือเฮ็ดสวนทางหมู่เขาก็ว่า <laughs> แต่ว่าพ่อน่ะว่าพ่อสร้าง
มรดก
สร้างมรดก สร้างอิหยังก็ล่ะ สร้างมูลค่าเพิ่ม
สร้างมูลค่าเพิ่ม สร้างมรดกไว้ให้ลูกให้หลาน
ครับ
เป็นการเฮ็ดให้อากาศมันบริสุทธิ์นำเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับอากาศบริสุทธิ์
เพราะว่านับมื้อนี่มันนับมื้อสิให้คนสิทำลายป่ากันหลาย เฮามาปลูกแนวนี้ล่ะ แนมมามันก็เป็นโพนกลุ่มๆอยู่เดะล่ะพ่อ ตกช่วงหน้าแล้งมา แนมมาก็สิเป็นโพนเขียวอยู่หม้องนี้ เพราะว่าเพิ่นคิดบ่คือหมู่ แล้วก็เพิ่นเฮ็ดบ่คือหมู่เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาบัดนี้ถ้าพี่น้องไปมาอยากมาเยี่ยมยามถามข่าว อยากมาส่องเบิ่งว่าอาจารย์สุนทรเปลี่ยนจากที่นามาปลูกป่าแม่นอีหลีบ่จั่งซี้ ติดต่อได้พ่อช่องทางใดคะ
ช่องทางเฟซบุ๊กกะสุนทร คูณสว่าง
ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษเนาะ
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ 0895540526 อยู่ที่บ้านฝางเทิงนะครับ บ้านฝางเทิงนี่ ผมจะตั้งเป็นศูนย์ส่งเสริมอาชีพบ้านฝางเทิงนำนะครับ
ให้พี่น้องเฮาได้มีรายได้นำกัน
ให้พี่น้องเฮามีรายได้ในการทำอาหารเสริมพืช
ค่ะ บ่แม่นปุ๋ยเนาะพ่อ
เป็นอาหารเสริมพืชครับ
เป็นอาหารเสริมพืชนะคะได้ยินข่าวว่าข้าวเพิ่นงามงาม
ครับ อาหารเสริมพืช
ขออนุญาตเด้อพ่อ ถ่ายเสร็จจากหม่องนี้แล้ว ไปถ่ายข้าวให้พี่น้องเฮาเบิ่งต่อ
โอ้ ยินดีครับยินดี
ค่ะเนาะ มื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณอาจารย์สุนทร
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ผันตัวมาเป็นเกษตรกรเต็มตัว
เกษตรบำนาญ ครับ
นะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน ไปเบิ่งข้าวพ่อเพิ่นงามๆเด้อจ้า ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ